ยอดเลยครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือมันเป็นสิ่งที่ไม่เรามีบทบาทด้านนี้เราก็ควรทำถึงเริ่มก้าวเข้ามาพวกสารคดีพวก
อื ม สารคดีครับ
งานที่มีคุณค่า
ครับ
อาชีพเราเราปฏิเสธไม่ได้เรามาทางการ์ตูนหาเงินตรงตรงนี้ไม่ใช่หาแต่ทำไปเถอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะคือคือทำไป คืออายุเริ่มเยอะมันก็เริ่มมองหรือว่าโดนใส่มาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมหรือว่าอะไรมันความคิดมันก็เปลี่ยนไป
ครับผม
เมื่อก่อนแรกๆสังเกตมีแต่อยากรวยอยากรวยอยากรวยอย่างเดียว
ครับผม
มาถึงตอนนี้อยากรวยไหมเอ้ย แค่นั้น
ครับ
พอพอกินพออยู่ได้
ครับ
แต่ให้
เราเริ่มให้สังคมให้
เออลูก อาคงจะดีใจก็บอกเออเด็กลูกอาสองคนนี้เฮ้ยเป็นคนดีของสังคมนะอย่างน้อยก็มีส่วน
ครับ
เกื้อหนุนสังคม
ครับผม
ใช่ไหมฮะ คือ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  นี่นี่จะมองเป็นสามส่วน
ครับผมโห ดีจริงเลย
นะ
ครับ แล้วโอเคครับก็เดี๋ยวอันนี้ไม่ก็ไม่ไม่ถามก็คือว่าว่ามันมีแบบข้อคุณสมบัติของการประสบความสำเร็จก็น่าตรงนั้นก็หมด
โอ้โหตรงนั้น
<laughs> ก็ครบแล้วครับ
นะนี่นี่เอาไปแล้วเป็นเลคเชอร์ได้แปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเลยนะคือคือ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงเดี๋ยวอันนี้ก็คงโหลดขึ้นเว็บอะครับแต่ว่าน่าจะประมาณปลายปีคือกะ
ครับผมครับผม ไม่ไม่มีปัญหา
กะว่าจะให้เยอะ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 ก่อนอะไรเงี้ยครับ
เอาเอาเออลองเอาไปตัดต่อนะหรือว่าหรือว่าอันเนี้ยแต่หน้านั้นน่ะน่าจะใช้ได้เพราะว่า
ครับประมาณนั้นนะครับ ครับผม
ไปวันนั้นอาจารย์ก็ขอไปหลายคนเพราะอาจารย์ก็คนนอก guest speaker มาสอนเนี่ยอาจารย์ก็จะมานั่งฟัง
อ๋อครับ ครับครับครับ
อาจารย์เราดีมากค่ะขอบอกว่ายินดีครับอาจารย์
ครับ
นะอาจารย์บางคนเขาออกตัวเขาอยู่ในตำราเขาไม่รู้
อืมครับใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะจะตกหลุมเรื่องคำว่า failure ทุกทีอะ
<laughs>
ทำไมบอกโอ้โหคำนี้สำคัญนะเรื่องการบริหารความล้มเหลวเนี่ย
จริงครับ ครับ
ถือว่าจะปลุกจิตใจให้แกร่งหรือว่าคนมีทัศนคติ
ครับ
คนแพ้เลือกตั้งครั้งหนึ่งแล้ว หงอไม่สู้หรือว่าคราวหน้าสู้อีก
ครับ
ใช่ไหมมันมันคนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยฮะ ครับผม
คือการมอง เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
อืม
มองเชิงบวกมองเชิงลบนี่มองเชิงเฮ้ย
จริงครับ positive thinking ใช่ไหม
ใช่ไหมไม่คราวหน้าอีกอีกสักทีแก้ตรงนี้นี่นี่นี่จบเลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยนี่
ครับ ใช่ฮะใช่
เราต้องมองอย่างนี้
ครับผม
เนี่ย หลักการบริหารง่ายสร้างความสมดุล ปิดข้อผิดพลาดมากที่สุดปิดจุดอ่อนมากที่สุด
ปิดจุดอ่อนมากที่สุด
เสริมจุดแข็งพูดง่าย SWOT เทคนิคอะหลักการของบอสตันอะไรนะนะมันไม่มีอะไรเกินเนี่ยจริงๆ
ครับ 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 <laughs>
basic ง่ายๆใช่ไหม
ครับผม
จุดอ่อนจุดแข็งก็ปิดจุดอ่อน
อืม ครับ
ใช่ไหมหรือว่าโอกาสตลาดอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็สร้าง
อืม จริงด้วยครับจริงครับ โอเคก็เดี๋ยวเออแล้วคุณอามีแบบอ๋อคติประจำใจก็คืออันนี้
ครับ
ครับผมก็เรื่องไอ ความสำเร็จของลูกค้าคือความภูมิใจของเราครับอืม
ครับ นี่นี่นี่เพราะว่ามันถือเป็น philosophy ของบริษัท
ครับผม อืม
ถ้า philosophy ของตัวเองว่า my way อย่างเดียวขอลิขิตชีวิต
ครับ
ได้เองโดยใช้สติปัญญาของเราที่มีอยู่
อืม
นะทำอะไรคือคือ
ครับ
อยู่ที่เราอาเชื่อว่าอยู่ที่เรา
ครับ
วังบนอยู่นี่
ครับ
อ่อนตรงไหนเพิ่มตรงนั้น
ครับ
ใช่ไหมบางทีอายังต้องไปอบรมที่พระปกเกล้ายังไปต่อคณะนวัตกรรมคืออยู่เฉยทั้งเรียนทั้งไปสอนทั้งไปเรียนคือ
ครับ
มันหยุดไม่ได้วิชาสมัยใหม่
ครับ
ใช่ไหมคือคือ
ฮะ ก็ปรับเปลี่ยนตามโลกไปเรื่อยๆครับ
ว่าไปปรับเปลี่ยนหรือว่าเราจะเป็นไม้แก่
<laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะคือคือ
คือก็ไม่ได้ไม่ได้อิงกับความสำเร็จของในอดีต
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ครับผม
คือคืออย่างนี้ เราเจอรุ่นบางทีรุ่นพ่อแม่หรือว่าอ่ะ ฟ้าลิขิตเขาต้องทำมาเขาไม่ได้เรียน
ครับ
ถึงจุดหนึ่งวิสัยทัศน์เขาก็จะได้แค่นี้
ครับ
แต่เราอีกหน่อยอาจจะไม่ให้ลูกดูนี้เฮ้ยอย่างน้อยพ่อก็ต้องเป็นอย่างนี้
อืม โดย
เพราะเอิญเขาดูพ่อเป็นค่อนข้างเป็นแบบอย่างเท่าที่เขาสัมภาษณ์นะ
ครับผม ครับ
ฉะนั้นเราทำตัวให้เป็นไม้แก่ไม่ได้ เราต้องทันเขาในวิชาการ
ครับ
เฮ้ยคุยเรื่องบอสตันคุยได้ บอสตันนะอะไรซื้ออย่างนี้ใช่ไหมคุยเรื่อง
<laughs> ครับ ครับ
economic คุยได้
ครับ
ใช่ไหม
อืม
หรือจะคุยเรื่องอะไรไอ้ไอ้ต้องทำเหมือนลูกบอกเฮ้ยลูกถ้าจบด็อกเตอร์ได้อยู่ตามเลยบางคนบอกเฮ้ยป้าจบปริญญาโทสองใบพอหรือต่อศาสินบอก
ครับ
up to you
ครับ
แต่ถ้าได้ก็ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้อยู่อย่างเน้นทำธุรกิจก็โอเคก
ครับ ครับ
็ก็พอเราเราก็ต้องปล่อยฟรีแต่ว่า คุณวุฒิวัยวุฒิวัยวุฒิมันห่างเพราะเราโตกว่าแต่คุณวุฒิให้มันใกล้กันคือ
ครับ อืม
เราจะได้คุยภาษาเขาแล้วเขาจะได้เลสเปค
ครับ
ใช่ไหมลูกก็ยังไม่เห็นนี่อีกหน่อยให้พ่อจะสอนอยู่
อืม ครับ
ใช่ไหม
ผมว่า
อยู่อยู่ดูนี่แต่เขาก็ภูมิใจนี่อ่าพ่อเขาก็ไปสอนที่ที่ตามมหาวิทยาลัยอะไร
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะคือคือมันมันมัน เราไปเราต้องให้ได้ได้ได้ความรู้
ครับ
เหมือนธรรมศาสตร์ก็เชิญไปทุกปีไปไปเพราะเพราะอาจบธรรมศาสตร์ด้วยถ้าเดือนธรรมศาสตร์จะมุ่งมั่นแล้วเรา
ครับ ครับครับ
เราเราจะทำ ใช่ไหมฮะคือคือ มุ่งมั่นอาทำอะไรถึงเวลาทำอาจจะทำจริง
ครับ ทำจริงครับ
นะคือไปอบรมไป ตอนเรียนก็อะ อะไร นักเรียนศิษย์เก่าดีเด่นอัสสัม
ครับ
เป็นอะไร ความคิดสร้างสรรค์ดีเด่นของของจุฬากับแบงก์กรุงเทพที่เชิญไปอบรม
อืม ครับ
นะไปที่รังสิตก็เป็นลักษณะภาวะผู้นำ
อืมครับ
สุดยอดภาวะผู้นำโอ้โหนี่ความความความคิดนะความคิดก็โต้อาจารย์
ครับ ครับ
โต้ได้อยู่แล้วเราโต้อาจารย์นี่อาจารย์ก็ปริญญาโทหรือว่าอะไรเนี่ยมันมาโต้อาจารย์ด็อกเตอร์เราก็ไม่อันนี้
ครับ ครับ ครับผม
จนบางทีบอกอาจารย์ อาจารย์สอนในตำราบางทีอาจารย์ต้องมาให้พวกผมเลคเชอร์นะไม่ใช่ไม่มา pure science ไม่ได้อาจารย์ต้องเอาประสบการณ์แท้
จริงครับจริงครับ
ใช่ไหมโอ้จริงมาโต้กันนะ
ครับ ครับอืม
อาจารย์แค่พูดมาคำหนึ่ง มีความคิดคนฮ่องกงไง
ครับ
อาบอกโอเคนะอาสรุปรวมนะคือศาสตร์เศรษฐกิจ คนฮ่องกงมองธุรกิจมองก็ตัวเลขเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ไม่ค่อยคำนึงถึงคุณธรรมคุณ จริยธรรมไม่แคร์คุณภาพชีวิตมึงจะกินอยู่ไงแต่ว่ามึงต้องรวยมึงต้อง ใช่ไหมเป็นชีวิตไม่มีความสุข
ครับ ครับ